เตรียมสถานที่นะครับเพื่อให้พี่น้องของเรามาเลยได้หนังนะครับได้ยุดดอมกันนะครับอ่านะครับอ่าพี่น้องได้ลงทะเบียนแล้วนะครับอ่าสมาชิกสมตนะครับอ่าเชิญ
ท่านประธานค่ะท่านนายกอบตนะคะท่าน
กิโลทางรถยนต์ ถ้าไปทางสายน้ำก็ประมาณนั้นนะครับ เราจะเริ่มมามามาทำโครงการนี้ท่านก็ดูแลเต็มที่เพราะเป็นทหารพราน แจ้งแสนคุณนะครับ ถ้าเราจะล่องต่อไปก็จะไปผ่านหลัง
ของบ้านควนไม้ดำหมู่ที่สองให้การร่วมมือมาตัดต้นไม้วันก็ตามต้นไม้ก็จบ ผมถือว่าผมคง
ว่าเราได้พูดคุยกันว่า พื้นที่ ที่จะมาเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นปะเหลียนยังไม่นับรวมที่ลิพังปะเหลียนอย่างเดียว
กดคนเดียว สื่อสื่อหนึ่งกดสักห้าร้อยเทคนะคะยิ้ม เรือ สามที่นั่ง
อันนี้ก็ให้พี่น้องได้เตียวนะครับเต็มตีนะครับ
นะครับเดี๋ยวเอกไปกับพี่ออฟนะครับเดี๋ยวพี่ออฟเก็บภาพชุดแรกก่อนนะครับ เอาเลยค่ะอีกสองรอบนี้กี่ที่ พี่พี่อันนี้อันนี้กี่ที่อันนี้กี่ที่
ระวังวัวนะ ส่วนนี้กี่ทีมตรงไหนนู้น
สองครับ
สองทีม
ครับ